เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่ วัดพระพุทธบาทนะราชวรมหาวิหาร นะที่จังหวัดสระบุรี นะ วัดที่เป็น พระอารามหลวงชั้นเอก นะแบบพิเศษที่เป็นราชวรมหาวิหารเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่6วัดเอง นะซึ่งในกรุงเทพก็จะมีอยู่4วัดก็คือ วัดพระเชตุพนนะ วัดอรุณนะ วัดมหาธาตุนะแล้วก็ <coughs> วัดสุทัศน์4วัดแล้วในต่างจังหวัดก็มีอยู่2วัดก็คือเนี่ยวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารกับวัด พระปฐมเจดีย์ นะ ในความเป็นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ใน สมัยรัชกาลที่22แห่งกรุงศรีอยุธยาคือ พระเจ้าทรงธรรม นะได้ทรงค้นพบ นะศึกษาดูในพระไตรปิฎกแล้วมีการกล่าวขานกันที่ประเทศลังกาว่าในประเทศไทยก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่ นะอยู่ในสุวรรณภูมิเนี่ยก็จากการสืบค้นหากันเนี่ยก็มาพบที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งอยู่บน ที่มีพระมณฑปครอบที่พระเจ้าทรงธรรมได้ทรงโปรดให้สร้างพระมณฑปครอบ นะแล้ว ในประวัติก็บอกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้เสด็จมาสักการะรอยพุทธบาทแห่งนี้ นะในสมัยรัชกาลที่5ก็เดิมมี2บันไดนาคก็สร้างเพิ่มเป็น3บันไดนาคเหมือนกับตอนที่พระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์หลังจากเสด็จขึ้นไปโปรด พระพุทธมารดาแล้วก็เสด็จมา3บันไดคือบันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองต่างๆเหล่านี้ที่เป็นในวันที่เสด็จลงมานั้นเนี่ยเป็นวันที่แบบว่าทั้ง3โลกเห็นกันหมดก็คือทั้งโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็โลกนรก ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี้ก็ตั้งแต่ยุคเป็นการสร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยของพระเจ้าทรงธรรมในปีพุทธศักราช 2167 2167 นี่ก็อีก2ปีก็ครบ400ปีแล้วนะแต่ว่างดงามงดงามแบบงดงามมากอ่ะงดงามมากเลยวันนี้หลวงพี่ก็จะได้มาพูดถึง พระนิพนธ์เล่มสุดท้ายนะมีด้วยกัน3เล่ม นะของสมเด็จพระญาณสังวรนะหรือสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะกรมหลวงวชิระญาณสังวร นะซึ่ง ท่านได้ทรงพระนิพนธ์ไว้เท่าที่หลวงพี่ค้นได้ก็มีอยู่3เล่มคือจิตตนคร แล้วก็ ซึ่งพี่ก็คุยไปแล้วเมื่อวันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้ก็คุยเรื่องของชีวิตนี้สำคัญนักแล้ววันนี้ก็จะพูดในเรื่องของอำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกรรม นะเป็นเล่มที่3นะอำนาจแห่งยิ่งใหญ่ ท่านตรัสว่าอำนาจกรรมเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยไม่มีอำนาจใดที่จะมา ทำลายล้างอำนาจแห่งกรรมได้เลย นะคนก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ยเกิดมาในโลกไปเนี่ยเกิดด้วยอาศัยแห่งอำนาจของกรรมทั้งนั้น นะเพราะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะมันเป็นเชื้อนะเชื้อที่แบบว่าเกิดได้เป็นอย่างดีเลยที่ เรานั้นเนี่ยท่านก็ทรงตรัสสอนว่าเราเนี่ยอย่าได้ทำกรรมที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าเราทำกรรมที่ไม่ดีเนี่ย จะทำให้คนที่รักเรา หรือเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยกระทบกระเทือนเสียใจไปด้วยอย่างเช่นเถิดว่า ลูกไปติดยาเสพติดเนี่ย ถูกตำรวจจับได้เนี่ย ต้องไปประกันตัวอีกเนี่ย หรือว่าแบบ ค้ายาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ย ประกันตัวไม่ได้คนที่ชอกช้ำหัวใจก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เพราะนั้นถึงบอกว่าอย่าทำกรรมอะไรที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าเราทำกรรมที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้คนที่รักเราเนี่ยเกิดความกระทบกระเทือนอย่างหนัก นะเพราะนั้นเราต้องหมั่นพิจารณานะหมั่นพิจารณาให้กลัวในเรื่องของกรรมเนี่ย ให้ดีที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยอยู่ตลอดเลย นะเพราะว่า คนเรานั้นเนี่ยทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกภพภูมิในโอกาสข้างหน้าได้ถ้าชาตินี้ทำดีภพภูมิหน้าก็ต้องดีชาตินี้ทำไม่ดีภพภูมิหน้าก็ต้องไม่ดีแล้วท่านถึงบอกว่าผู้ที่ไม่ประมาทเนี่ยจะต้องมีความ จะระวังในเรื่องของกรรมนะในเรื่องการกระทำกรรมต่างๆนะท่านได้บันทึกไว้นะ ว่า ผู้ไม่ประมาทเนี่ยจะระวังในการกระทำกรรม อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงอนัตตาความไม่เป็นไปตามปรารถนาต้องการนี่คือไตรลักษณ์ ลักษณะสามที่มีอยู่ในทุกคนทุกสิ่งความสุขความทุกข์ความเจริญความเสื่อมความเป็นมนุษย์ความเป็นสัตว์ เหล่านี้ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้น ดังนั้นแม้ว่าชาติหนึ่งกรรมไม่ดีจะแต่งให้เป็นสัตว์ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นสัตว์ไปทุกชาติ และแม้ว่าชาติหนึ่งกรรมดีจะทำให้เป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์ไปทุกชาตินะนั่นก็คือสัตว์ย่อมเป็นคนได้และคนก็ย่อมเป็นสัตว์ได้ นะเพราะนั้นทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกภพเลือกภูมิผู้ที่ไม่ประมาทเนี่ย ก็จะระวังในเรื่องของกรรมเพราะนั้นท่านก็ตรัสว่าเรานั้นเนี่ยพึงที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ท่านยกตัวอย่างซึ่งแบบมันก็มีเหตุการณ์จริงเกิดไม่นานนี้เองนะคือว่าเด็กไร้เดียงสาเนี่ยถูกฆ่าตาย นะถูกฆ่าตายหลายๆคนทั้งที่เด็กก็ไม่ได้ไปทำความผิดอะไรเลยแต่ถูกฆ่าตายแต่มันเป็นเพราะ ในอดีตชาติมันเป็นกรรมเก่าอ่ะ นะมันเป็นกรรมเก่าซึ่งมันเกิดขึ้นนะเพราะนั้นมันก็กรรมเนี่ยบางทีมันตามข้ามภพข้ามชาติกันเลยคุณโยม ท่านบอกว่าการถูกฆ่าของเด็กไร้เดียงสาหาความผิดไม่ได้ซึ่งปรากฏขึ้นบ่อยๆในยุคนี้ น่าจะทำให้ความเชื่อในเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรมหนักแน่นขึ้น ทำไมต้องเป็นเด็กคนนั้นที่ถูกฆ่าทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องขุ่นเคืองโกรธแค้นกัน อยู่ดีๆมีความสุขก็ปุบปับถูกนำไปถูกประหารนะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ดูเนี่ยจงดูด้วยความรู้สึกกลัวกรรมไม่ควรดูด้วยความรู้สึกอาฆาตขุ่นเคือง เพราะจะไม่เป็นคุณแก่จิตใจของตนเองมีแต่จะเป็นโทษรู้แล้ว ปลงลงนี่แหละอำนาจของกรรมยิ่งใหญ่นัก นะเพราะนั้นบางทีแบบที่คุณโยมเห็นมาที่แบบว่ามันมีข่าวฆ่าเด็ก ในสถานเด็กเล็กอ่ะตั้งหลายหลายคนเนี่ยมันเพราะในอดีตชาติเราไม่รู้ว่า เด็กกลุ่มนี้อาจจะแบบว่าไปลุมกินโต๊ะปลาตัวใหญ่ๆที่แบบทั้งเป็นอ่ะ คุณโยมเคยเห็นไหมล่ะแล่กุ้งมังกรอ่ะแล้วแบบเนื้อกุ้งยังเต้นอยู่หนวดกุ้งก็ยังมันหนึบเพิ่มมึงหงึบมึงหงึบอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยหรือว่าปลาตัวใหญ่ๆแบบ ขอดเกล็ดทั้งเป็นยังเป็นอยู่อ่ะแล้วก็เอาไปทอดอ่ะแต่ว่าหัวไม่ได้จุ่มน้ำมันด้วยอ่ะแล้วตามันยังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่แล้วคนในโต๊ะก็โหจิ้มกินกันอย่างสนุกสนานอ่ะเนี่ยมันเป็นเรื่อง ของกรรมในอดีตชาติเพราะนั้นบางทีแบบว่า พอถึงจังหวะปุ๊บเช็คบิลเลยเช็คบิลแบบโอ้9 คนเหรอเอาเลยมาพอมาชาตินี้ปุ๊บ เก็บหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยคือเรื่องของกรรมเพราะนั้นเราเป็นผู้ดูอย่าไปโกรธแค้นนะครั้งนั้นเรารู้สึกว่าโอ้โหคนทั้งประเทศนี่ โกรธแค้นไอ้คนร้ายคนนี้มาที่ไปฆ่าเด็กหรืออะไรเงี้ยแบบแต่พอดีเดชะบุญว่าไอ้คนเนี้ยมันรู้ตัวว่ามันก็เลยฆ่าตัวตายถ้ามันไม่ฆ่าตัวตายมันคงจะโดนยำจนตายอ่ะต่างๆเพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องของความจริงเลยอ่ะเพราะนั้น ท่านถึง สอนว่าเรื่องโลกธรรมไม่ว่าจะเป็นยศความสรรเสริญความสุขอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เที่ยงทั้งนั้นน่ะนะคนที่จะมีอายุยืนน่ะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนนะคนที่มีผิวพรรณดีก็เป็นเพราะว่าเขามี ศีลอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นหากว่าเราปรารถนาที่จะมีปัญญาเนี่ยเราก็ต้องทำจิตใจของเราให้สงบนะหมั่นพิจารณาในเรื่องของกรรมอยู่เสมอ นะเพราะว่าไอ้ความสบายใจมันก็เกิดจากความปลงใจเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยนะเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องในอดีตชาติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างสภาพที่แบบเราเห็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบอย่างการฆ่าเด็กในสถานเด็กเล็กเนี่ยนะถ้าหากว่าเรามองตรงว่ามันเป็นเรื่องกรรมเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทุกข์มากโอ้แต่ถ้าเกิดเราอะไรอ่ะเราไม่ได้มองอย่างนั้นเนี่ยเราก็มองเป็นความโกรธแค้นเนี่ยคืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนเลยหลายคนนอนไม่หลับทั้งคืนแบบ อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเนี่ยท่านทั้งบอกว่าความ สบายใจไม่สบายใจเนี่ยมันถ้าว่าเราปลงได้เราเข้าใจเนี่ย ความสบายใจที่เกิดจากความปลงใจเชื่อในเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรมนั้นยิ่งใหญ่มากเมื่อต้องประสบความทุกข์ยากใดก็ตามความเชื่อในเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรม จะทำให้ปลงใจยอมรับว่าตนเป็นผู้ทำเหตุที่ไม่ดีไว้อาจจะในปัจจุบันชาติหรือไม่ก็ในอดีตชาตินานไกลนะที่นานจนจำไม่ได้นะระลึกไม่ได้นะและการให้ผลของกรรมนั้นก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงให้พ้นได้เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราปลงใจว่ามันเป็นเรื่องของกรรมแล้วเนี่ยมันก็เกิดความสบายใจเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าโห หลวงพี่ธนิตมาคุยอะไรวะแบบมาคุยเรื่องบ้าบอเรื่องเขาแบบมันจะแบบเขาจะเป็นจะตายกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะมาปลงอันนี้ สมเด็จญาณท่านเขียนพระนิพนธ์ไว้แบบนี้เลยนะว่าให้เราปลงใจว่ามันเป็นเรื่องของกรรมแล้วหลวงพี่เห็นด้วยเห็นมาก่อนแล้วว่ามันเป็นเรื่องของกรรม โหเห็นบ่อยอ่ะคุณโยมเห็นบ่อยไหมล่ะที่แบบว่า แบบเปิดสมองลิงอ่ะเอาลิงล็อกกับโต๊ะไว้อ่ะ นะเจาะกลางโต๊ะหัวลิงโผล่ขึ้นมาแล้วก็แต่แล้วก็เปิดสมองลิงแล้วก็จิ้ม แบบตะเกียบจิ้มสมองลิงมาจิ้มมันอ่ะทั้งลิงก็ตาปิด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 อ่ะ อะไรเงี้ยเนี่ยมันกรรมทั้งนั้นนะเพราะนั้นไอ้ทำดีนะไม่ได้ดีอันนั้นมันเป็นเพราะว่าอดีตชาติเราไม่รู้ไงว่า เราไปทำกรรมอะไรมาต่างๆเพราะนั้น คนเรานั้นเนี่ยเกิดมาทุกคนนะมันก็ต้องตายทุกคนนะท่านบอกว่าที่ครูบาอาจารย์บอกว่าบางทีต้องหัดตายนะปล่อยใจไปจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ การหัดตายก็คือปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลายก่อนที่จะถูกความตายบังคับให้ปล่อยปราชญ์ในทางพุทธศาสนานะท่านคงจะหมายถึงท่านพุทธทาสภิกขุอ่ะนะที่ว่ากล่าวถึงเรื่องตายก่อนตายอ่ะคือผู้มีปัญญาท่านสอนให้เร่งอบรมมรณสตินึกถึงความตายหัดตายก่อนตายจริง จุดมุ่งหมายสำคัญของการหัดตายก็คือเพื่อปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลายก่อนที่จะถูกความตายบังคับให้ปล่อย นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนเราถ้าเกิดว่าเรา กำลังจะตายหรือว่าละโลกไปขณะที่จิตเกิดความเศร้าหมองเนี่ยท่านตัดไว้ในหนังสือเล่มนี้เลยว่า ไปสู่ทุกขติแน่นะไปทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น ขอให้เราจิตสุดท้ายอ่ะมีความสำคัญมากที่แบบเราพึงจะต้องรักษาจิตสุดท้ายให้ยอมรับความจริงของชีวิตว่าชีวิตมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งเราทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคนจนเป็นชาวนาเป็นพ่อค้าเป็นรัฐมนตรีหรือแม้แต่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ต้องถึงแก่ความตายด้วยกันทั้งนั้นเพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้วเราในขณะที่เราตายเราก็ไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปได้เลยนะเพราะนั้น ชีวิตเราพึงอยู่ด้วยความมีเมตตาท่านตรัสสอนว่าชีวิตเราเราก็รักชีวิตเขาเขาก็รัก เราก็พึงจะได้มีความเมตตาต่อกันเพราะนั้นทุกคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีความดีความชั่วติดตามมาทั้งนั้นแหละนะแต่ว่าการที่เรา ยังไม่ได้รับผลอะไรนะเป็นเพราะกรรมดีนั้นเนี่ยมันช่วยให้เราพ้นจากกรรมร้ายเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นคนมนุษย์ที่เกิดมาบางคนก็เป็นคนรวยบางคนก็เป็นคนจนนะบางคนก็เป็นคนฉลาดบางคนก็เป็นคนโง่เนี่ยนะ ท่านตรัสไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่าผู้มีบุญก็คือคนที่ทำบุญกุศลมาในอดีตชาตินะเพราะนั้นท่านถึงบอกว่า ชีวิตในชาติเนี่ยมันน้อยนักแต่ที่ผู้มีปัญญาเนี่ยพึงจะมีความอยู่ในความไม่ประมาทนะ ว่าชีวิตนี้น้อยนักคือชีวิตในภพภูมิในชาตินี้น้อยกว่าชีวิตที่ผ่านมาแล้วในอดีตชาติมากมายยังไม่อาจประมาณได้ ผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงความจริงนี้ย่อมไม่ประมาทย่อมเห็นภัยที่จะตามมา เป็นภัยที่จะเกิดแต่กรรมทั้งหลายที่ได้ประกอบกระทำไว้ด้วยตนเองในอดีตชาติที่มากมายพ้นประมาณเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายพึงอยู่ในความไม่ประมาทนะ สั่งสมบุญกุศลนะมีโอกาสนะก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์นะเราพึงจะต้องเป็นคนที่มีความใจกว้างนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ท่านตรัสว่า ความยิ่งใหญ่น่ากลัวของกรรมเนี่ยนะท่านกล่าวไว้ในเรื่องของพระโมคคัลลานะซึ่งหลวงพี่ก็เคยเล่าไปประวัติของพระโมคคัลลานะว่าหลังจากที่ท่านก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ยคือ ท่านก็รู้แล้วว่ามีโจรเนี่ยมันจะดักฆ่าท่านทั้ง3 ครั้งนะท่านก็หลบทุกครั้งจนกระทั่งครั้งที่3ท่านเห็นว่าในอดีตชาตินั้นท่านเคยไปทำร้าย คนมานะทำร้ายเขามาเพราะนั้นท่านก็เลยยอมอะไรอ่ะยอมให้โจรแบบทุบ ทำร้ายนะจนตายโจรก็นึกว่าตายจริงท่านสลบไปแล้วโจรก็หนีไปท่านก็เลยแบบ ใช้ฤทธิ์แบบว่า ทำให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอลาปรินิพพานแล้วก็กลับมาปรินิพพานที่ตรงที่โจรทำร้ายเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ในข้อฝากของสมเด็จพระญาณสังวรท่านก็บอกว่าเราเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยเราก็พึงที่จะต้อง เร่งรักษาจิตของเราให้ดีนะระลึกถึงพระคุณนะระลึกถึงการอโหสิกรรมของเจ้ากรรมนายเวร คุณโยม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะแม้แต่ ประมุขสงฆ์ของเราคือสมเด็จพระญาณสังวรยังกล่าวถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเลยคุณโยมนะคือเจ้ากรรมนายเวรก็คือผู้ที่เราได้เคยในอดีตชาติที่แบบว่าเราได้เคยทำกรรมทำเวรอะไรกับเขามานะเพราะนั้นเราก็ขออโหสิกรรมนะหรือแม้แต่ว่าเขาทำอะไรกับเรามาเราก็ให้อภัยเขาต่างๆเหล่านี้เพราะว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ก็ คือการให้อภัยนั่นเองนะ อันนี้พระองค์ท่านก็ได้ทรง กล่าวไว้ <coughs> นะว่า พึงพร้อมใจระลึก พระคุณเพื่อความสวัสดีของชีวิตกรรมดีทางใจที่ควรพร้อมทำให้เกิดขึ้นเพื่อความสุขสวัสดีนะทั้งแก่ตนเองหรือผู้อื่นนะการตั้งจิตขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมต่อผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยท่านบอกว่าการตั้งจิตขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมต่อผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อผู้ที่ล่วงล้ำก้ำเกินกันทั้งน้อยใหญ่แล้วภาวนาพุทเธอไว้เถิด อันนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจไม่หมดอายุก็จะสวัสดีหมดอายุก็จะไปดีไม่สบายลำบากนะก็คือไม่ลำบากอ่ะนะเพราะนั้นเราทั้งหลายนะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเรามีจริงเราก็ขออโหสิกรรมกันนะทำให้ดีนะและในสุดท้ายท่านก็สรุปว่ากรรมนั้นเนี่ยมีจริง นะกรรมเนี่ยมีจริงผลของกรรมนั้นเนี่ยมีจริงนะผู้ ทำกรรมไว้เนี่ยก็ต้องย่อมจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นท่านสรุปไว้ในหน้า102ว่ากรรมมีจริงนะผลของกรรมก็มีจริงนะกรรมดีให้ผลดีจริงกรรมชั่วให้ผลชั่วจริงผู้ใดทำกรรมไว้ จะเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นผู้ไม่ได้ทำ ก็หาต้องได้รับ กรรมไม่ นะ อีกครั้งนะกรรมมีจริงผลของกรรมมีจริงกรรมดีให้ผลดีจริงกรรมชั่วให้ผลชั่วจริงผู้ใดทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับผลของ กรรมนั้น อำนาจกรรมนั้นยิ่งใหญ่และไพศาลเหลือประมาณที่สุดในโลกล่าคนสัตว์เกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมนาพึงมีเมตตากรุณาอยู่ต่อกัน อย่าทำกรรมไม่ดีทั้งหลายหมั่นพิจารณาทำแต่กรรมดีมั่นในชาตินี้เรามีโอกาสที่จะทำความดีพันพึงมีความไม่ประมาทนั้นอย่างแน่นอน ยศสรรเสริญสุขไม่เที่ยงไม่แน่แท้มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลนั่นความไม่เบียดเบียน ต่อกันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นย่อมดีงามขอให้เราหมั่นพิจารณาในกรรมนั้น มีความเบิกบานจิตหรรษาให้รู้ว่าการตายนั้นต้องคืบคลานเข้ามาทรัพย์สมบัตินั้นหนาไม่สามารถติดตัวไปผู้มีปัญญาคือ ผู้มีปัญญาพึงเข้าใจในสิ่งนี้ ผู้มีปัญญาควรกลัวกรรม ในที่ทั้งหลาย ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเช่นนั้นไงและให้อโหสิกรรมแก่คนทั้งหลายที่ก้ำกลืน คำสรุปของพระองค์ท่านช่างงดงามว่ากรรมมีจริงอยู่แน่แท้เทียวเอ๋ยนะ ผู้ใดทำกรรมไว้นะย่อมเสวยกรรมนั้นเช่นนั้นเลยทำกรรมดี ย่อมได้ดีตลอดไปทำกรรมชั่วนั้นไซทุคติย่อมนำพา นะวันนี้หลวงพี่ได้มีโอกาสพาพวกเรานะมาที่ วัดพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะซึ่งก็มีความงดงามนะงดงามสร้างในสมัยยุคของพระเจ้าทรงธรรมกษัตริย์องค์ที่ 22 แห่งกรุง ศรีอยุธยานะก็ ทำให้พวกเราได้เห็นถึง ความ <coughs> งดงามนะความเป็นสิริมงคลของรอยพุทธบาทแห่งนี้นะซึ่งก็ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ที่พระพุทธบาทสระบุรีแห่งนี้นะบุญกุศลที่พวกเราได้สั่งสม นะที่เราได้ฟังหลักธรรม ในวันนี้นะในเรื่องอำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกรรมนะที่ท่านทรงตรัสว่าบุคคลทำกรรมอันใดไว้เนี่ยก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนะในพระบาลีว่ากัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน บุคคลทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรา ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระมหากษัตริย์องค์ที่ 22 แห่งกรุงศรีอยุธยาและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ได้ทรง บูรณะซ่อมแซมนะ รอยพระพุทธบาทแห่งนี้พระมณฑปแห่งนี้ให้มีความงดงามสง่างามนะ ระดับโลกนะ ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร